แล้วห้วยเหลืองกี่กิโลนะที่เข้าไปประมาณสามสามสี่ชั่วโมงอะ
จาก กิโล
เกือบ 30 โลได้นะ
ประมาณยี่แปดยี่เก้าโลอะเกือบสามสิบอะ
ที่เข้าไปครึ่งวันเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ห้วยเหลืองทางมันดีกว่านี้
อืม มันดีกว่า
ดูทรงรถตู้ที่ผมออกมาน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
ตอนนี้ตอนนี้มีลูกขายเยอะไหมครับ
ครับลูกขายตามเข้ามาบอกว่าสเกิร์ตหักอยู่ตรงปากทางเข้าครับ น่าจะโดนตรงโนนนั่นน่ะ โทรมาบอกผมตอนเนี้ย
อ๋อ
แล้วปกติเสี่ยดูเขามาที่นี่ เขามานอนที่ไหน?
ไม่เคยเข้ามา
เสี่ยดูเขาไม่เคย ไม่ใช่ปกติอะ
ใช้ความสามารถนิดนึงนะครับ เนินนี้ยากมาก รถต่ำนี่อันตรายหน่อย
อ้าว ก็เสี่ยดูบอกว่า เดี๋ยวมีที่นอนให้ไม่ใช่เหรอ?
หูยงามเว้ย
มีที่พักให้เราไปกางเต็นท์อะ
โปรดระวังช่วงล่างหน่อยนะ
เบี่ยงเบี่ยงไปทางขวาก่อนแล้วก็เบี่ยงมาทางทางซ้ายครับ
แม่ง เป็นห่วงแต่พี่ปราโมทย์ ไม่ห่วงไอ้นกมั่งเลย
รถเราสูงไง
แหม
รองเท้าแตะนี่ลื่นหมดแล้วอะ.